안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน และก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเราก็มาอัปเดตกันต่อกับเรื่องราวของ LISA กันเลยดีกว่า เพราะว่าในตอนนี้นะครับเรื่องหุ้นของ YG ที่ดิ่งลงเนี่ยกำลังเป็นประเด็นที่สนใจสำหรับแฟนคลับแล้วก็คนที่ติดตามเรื่องของ LISA แล้วก็ Blackpink กันอย่างเมามันเลยนะครับแฟนคลับหลายๆส่วนของ LISA เนี่ยต่างออกมาเชียร์ให้ LISA ไม่ต่อสัญญากันเพราะจากที่ติดตามมาตลอดตั้งแต่เดบิวต์จนถึงในตอนนี้เนี่ยก็รับรู้เรื่องราวต่างๆมามากมายแล้วก็ได้มองเห็นนะครับการกระทำต่างๆที่ LISA เนี่ยได้รับมาไม่ว่าจะเป็นการดูแลเอาใจใส่ความเท่าเทียมต่างๆหรือว่างานอื่นๆอีกมากมายนะครับที่บางครั้งเนี่ย LISA ไม่ได้ไปร่วมงานทั้งๆที่ไม่มีตารางงานอื่นว่างอยู่นะครับแต่ว่ากลับไม่ได้ถูกส่งไปร่วมงานด้วยเหตุผลที่แบบว่าฮะแบบนี้ก็ได้หรอ และก็เรื่องอื่นๆอีกมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความเท่าเทียมระหว่าง LISA กับ member คนอื่นๆในวงหรือว่าระหว่างเด็กต่างชาติกับเด็กเกาหลีซึ่งเรื่องนี้เนี่ยแฟนๆก็มีการพูดถึงไปยังพี่สอนนะครับที่เคยออกมาให้สัมภาษณ์ว่าถ้าหากมีการเซ็นสัญญาของค่ายต่างๆใน K-pop ในเกาหลีใต้เนี่ยเด็กที่มาจากต่างชาติหรือว่าเป็น member ต่างชาติเนี่ยจะมีสิทธิ์ที่ได้ไม่เท่ากันกับ member คนเกาหลีใต้แต่ว่าในตอนนั้นพี่สอนได้คุยกับ LISA แล้วว่ามีอะไรยังไงบ้างแต่ LISA เนี่ยโอเคที่จะเซ็นสัญญาแล้วก็รับได้ในจุดๆนั้นในตอนนั้นนะครับแต่ว่าแฟนๆก็เห็นมาโดยตลอดว่า LISA เนี่ยต้องเจอกับอะไรมาบ้างหลายๆคนก็เลยมักจะบอกว่า LISA เนี่ยเป็นคนที่แบบจิตใจดีมากๆมีความเป็นแม่พระอยู่ในตัวนะครับอดทนเก่งด้วยแล้วก็ปล่อยผ่านหลายๆเรื่องไปได้แม้แต่ว่าจะโดนโกงเองเนี่ย LISA ก็ยังแบบไม่ได้เอาเรื่องอะไรขนาดนั้นเลยด้วยซ้ำแต่ทำไมคนดีๆคนใจดีจิตใจดีแบบ LISA เนี่ยถึงชอบถูกเอาเปรียบกันนักอะไรนิดๆหน่อยๆเนี่ย LISA ก็โดนแล้วแถมเวลาโดนโจมตีโดนต่อว่าหรือว่ามีดราม่าเนี่ยค่ายก็ไม่ค่อยจะออกมาปกป้องเท่าไหร่นักผ่านมาตลอดระยะเวลา7ปี LISA ก็เป็นแบบนี้มาตลอดและทุกงานเองเนี่ย LISA คือเต็มที่มากๆไม่ว่าจะเป็นงานเดี่ยวหรือว่างานวงและไม่เคยที่จะไม่ทำอะไรไม่ดีเลยข่าวเสียหายๆของ LISA ก็ไม่มีเรียกได้ว่าวางตัวดีมาโดยตลอดระยะเวลาสัญญาตั้งแต่เริ่มเดบิวต์จนถึงในตอนนี้ที่ใกล้จะหมดสัญญานะครับแต่ว่าพอเกิดเรื่องราวข่าวขึ้นมาเกี่ยวกับการเซ็นสัญญาที่ไม่ราบรื่นระหว่าง LISA กับค่ายต้นสังกัดเนี่ยกลับถูกชาวเน็ตเกาหลีออกมาโจมตีต่อว่ากันเพียบเลยทั้งที่ก่อนหน้านั้นเนี่ยก็ไม่ได้แสดงความรักต่อ LISA มากเท่าไหร่นักทั้งต่อว่าทั้งรวมชื่อเพื่อขับไล่ LISA ออกจากวงแต่ว่าพอในตอนนี้เนี่ยที่เหมือนจะแบบจะเซ็นต่อหรือไม่เซ็นต่อดีนะกำลังอยู่ในช่วงเจรจาตัดสินใจ คนเหล่านั้นกลับอยากให้LISAนะครับอยู่ต่อเพราะบอกว่าถ้าหากไปแล้วเนี่ยจะมีผลกระทบกับวงนะทำไมไม่อยู่ต่อคิดให้ดีๆสิเพื่อผลประโยชน์ของวงเพื่อผลประโยชน์ของตัวLISAเองด้วยบางคนก็ถึงขั้นกับแบบว่าข่มขู่เลยว่าถ้าหากไปเนี่ยเท่ากับคุณไม่รักวงถ้าหากไปปุ๊บคุณก็จะกลายเป็นนูกูกลายเป็นคนที่ไม่มีชื่อเสียงเพราะว่าคุณไม่ใช่ Blackpink แล้วต่อว่ามายังแบบเอ้ยเข้ามาหาเงินพอได้เงินไปตามที่ต้องการหรือว่าได้ดิบได้ดีแล้วเนี่ยก็จะกลับไปบ้านเกิดตัวเองหรอจะเนรคุณค่ายไปทำอะไรอย่างอื่นหรอคือรุนแรงถึงขั้นนี้เลยนะครับยิ่งมาเจอหุ้นตกแบบนี้ชาวเน็ตก็ยิ่งมาโจมตีLISAอีกว่าเห็นไหมเนี่ยมันเกิดผลกระทบนะทำไมคุณถึงไม่เซ็นสัญญาให้เรียบร้อยทำไมถึงแบบไม่รีบทำอะไรให้มันเรียบร้อยจะยื้ออะไรทำไมขนาดนี้นะครับคนอื่นเขาเดือดร้อนได้รับผลกระทบกันไปหมดแล้วเพียงเพราะLISAคนเดียวซึ่งถือว่าค่อนข้างจะรุนแรงเลยกับคำพูดของชาวเน็ตเกาหลีใต้แต่ก็ต้องบอกก่อนว่าเป็นบางส่วนเท่านั้นนะครับเพราะว่าคนที่รักLISAแหละที่เกาหลีใต้ก็มีและก็ออกมาให้กำลังใจLISAพร้อมกับบอกว่าจะเคารพการตัดสินใจเรื่องการหมดสัญญาแล้วไม่ได้เซ็นสัญญาต่อกับค่ายเนี่ยไม่ได้มีเพียงแค่ Blackpink เท่านั้นที่จะเป็นเกิร์ลกรุ๊ปวงแรกที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นแต่ว่ามันเป็นแบบนี้มาในทุกๆวงอยู่แล้วต่างคนก็ต่างแยกย้ายไปเติบโตถ้าหากสัญญาดีเจรจาได้ต่อสัญญากันครบทั้งวงถือว่าเป็นเรื่องที่ดีไปแต่ถ้าหากว่ามีใครคนหนึ่งถึงแม้จะไม่ใช่LISAหรือว่าเป็นคนอื่นๆในวงเนี่ยแฟนๆก็พร้อมที่จะ support แล้วก็ทำความเข้าใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้บางทีเนี่ยอาจจะเป็นการแบบออกจากค่ายแต่ไม่ออกจากวงอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเพราะว่าจะได้ทั้งสองฝ่ายเลยนะครับแต่ใดๆก็คือตอนนี้เนี่ยหุ้น YG ตกลงไปเพิ่มอีกแต่คนที่โดนต่อว่ากลับเป็นLISAอีกตามเคยนะครับแต่ต่อให้จะโดนต่อว่ายังไงวันนี้LISAก็มาลง IG Story ให้เราได้เห็นกันแล้วว่าน้องเนี่ยอยู่ที่บ้านพักผ่อนแล้วก็มีความสุขดีแถมยังหุ่นดีมากๆเลยด้วยนะครับยังไงก็ตามแฟนๆทุกคนให้กำลังใจLISAกันเยอะๆเข้าไปคอมเมนต์ใน IG บอกรักLISAให้กำลังใจLISAกันนะครับเชื่อว่าทุกคนเนี่ยเข้าใจและยอมรับพร้อมกับที่จะเคารพการตัดสินใจของLISAรวมไปถึงสาวๆ Blackpink ทั้ง 4 คนแน่นอนนะครับคลิปนี้เราแวะมาอัปเดตเรื่องราวที่เกิดขึ้นให้ทุกคนได้ติดตามกันไว้กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสวัสดีครับอันยอง